เห็นเดิมๆอย่างนี้ซื้อมาไม่ถึง 10 นาทีค่ะ 10 นาทีมาจอดปุ๊บลูกค้ามารอจองแน่นอนแต่ก่อนลูกค้าจะตัดสินใจให้ดูคลิปนี้ก่อนให้ดูสีคันนี้ก่อนให้ดูปีคันนี้ก่อนพี่ขวัญรับรองว่าที่อื่น 1. ไม่มีปีใหม่เท่านี้ 2. ราคาของพี่ขวัญพิเศษที่สุดในท้องตลาด 3. รถพี่ขวัญไม่มีชนมา ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมซื้อกลางอากาศเลยนะคะซื้อกลางอากาศได้เลยไม่ผิดหวังนะคะวันนี้นะคะพี่ขวัญขอบอกไว้เลยนะคะคันนี้ใครมาก่อนเลือกได้เลยนะคะเลือกได้เลยนะคะกับตัวใหม่ขนาดนี้เบาะใหม่นะคะด้านหน้านะคะคอนโซลเงาดำค่ะแบบไม่มีแตกไม่มีชำรุดมาเลยนะคะซื้อมาแบบว่าพี่ขวัญชอบพรมลายนี้นะพรมกระดุมลายเล็กเนี่ยค่ะมันดูเรียบร้อยนะคะมันดูเข้ารูปเรียบร้อยนะคะคันนี้ตัว G ก็สามารถหมุนเบาะคุยกับ ประตูสองฝั่งได้เหมือนกันรถไม่มีชนเลยนะคะเดิมๆจริงๆโอ้โหฟาดฟันราคากันในท้องตลาดแรงมากแต่เราก็ต้องกว้านซื้อรถที่สวยที่สุดมาไว้ที่กฤษดาของที่หายากที่สุดต้องอยู่กฤษดาค่ะ นะคะสวัสดีครับขวัญสวัสดีค่ะนะคะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ คันนี้ confirm อีกรอบนะคะ Toyota Ventury นะคะปี 2018 นะใหม่ใครอยากได้ปี 2018 ใหม่มาก สวยมากเดิมมากอาร์ตเดิมนะคะรางน้ำฝนสวยทุกมุมนะคะ รับรองนะคะลูกค้าขาใครได้คันนี้ไปไม่ผิดหวัง 829,000 บาทแล้วก็ราคาถูกที่สุดในท้องตลาด ถูกที่สุดในท้องตลาดนะ ที่อื่นนะคะพี่ขวัญจะบอกให้นะ ที่อื่นนะคะล้านขึ้นแล้วนะคะ Ventury ล้านขึ้นแล้วนะคะแต่พี่ขวัญยังให้ลูกค้าราคาย่อมเยาอยู่เลย ยังให้ราคาขายกันแบบธรรมดาแบบว่า ยังซื้อได้ค่ะยังแตะต้องได้นะคะลูกค้า ยัง กับเวนจูรี่คันนี้นะคะ สวยๆอย่างนี้ ไม่มีขาดแม้แต่ชิ้นเดียวนะคะเวนจูรี่คันนี้นะคะบางๆเดิมๆพี่ขวัญให้มาเห็นสีสวยๆของเขาแบบนี้ ไม่ต้องเก็บสีอะค่ะ สีเดิมๆบางๆอย่างนี้บางคนชอบมากไม่มีตำหนิเลยนะคะดูได้นะคะลูกค้าขานะคะดูได้เลย ฮอต ต่าง2047 ปี 2018 นะคะราคาที่สุดในตลาด ที่สุดต้องวัดสภาพกับแบบนี้ด้วยนะคะวัดไม่มีชนแบบนี้ด้วยนะคะวัดไม่มีเฉี่ยวแบบนี้ด้วยค่ะรถเหมือนไม่ได้ใช้งานกันเลยปี 2018 นะท่านใดที่อยากได้รถตู้เอาไปใช้งานเอาไปทำแคมปิ้ง เอาไปทำรถบ้านเอาไปทำรถนอนคันเดียวจบเพราะเป็น Toyota Ventury แล้วก็เป็นเกียร์ออโต้นะเกียร์ออโต้ขับง่ายเครื่อง 3,000 ขึ้นเขาลงห้วยได้หมดกำลังเครื่องถึงนะคะลูกค้านะ 829,000 บาทส่งอยู่ประมาณหมื่น800,000ก็ 16,000เอาการตีไป 16,000ใครผ่อนคันนี้ 15,000 16,000ไหวมาเลยค่ะใครผ่อนคันนี้ 15,000 16,000ไหวมาเอาไปได้เลยนะคะกับ Toyota Ventury นะคะ นะคะอันนี้เบาะเดิมจากศูนย์นะคะดูจากยิงช็อต Ventury แล้วก็ระบายรูอากาศนะคะตัวนี้นั่งสบายนะคะคุณลูกค้าสั่งซื้อเนี่ยดูดีๆนะคะว่าเป็นเบาะยังไงนะคะอันนี้เบาะเดิมๆสวยๆเลยนะคะปี 2018 นะแล้วก็มาดูยางเพิ่มเติมยางดอกยางเต็มเลยนะคะดอกยางรถยางปี 21 ค่ะน้องโอ๊ต
ครับผม
ใช่ไหมยาง 21 นี่ ปี 21 ค่ะลูกค้าใครได้คันนี้ไม่ต้องเปลี่ยนยางเลยค่ะปีนี้ปีอะไร ปีนี้ปี 21
22
22 แล้วเหรอ
ทีเดียว
ปีเดียวใช้งานต่อได้เลยค่ะลูกค้า
ครับผม
ใช้งานต่อเลยนะคะลูกค้าค่ะนะ
ไม่ต้องไปไหน
โอ้โหไม่ต้องเลยนะคะ สวยเดิมๆแบบนี้เลย เลขไมล์ก็ไม่เยอะค่ะลูกค้านะคะเลขไมล์ 170,000นะคะเลขไมล์ก็ไม่เยอะเพราะ
สมเหตุสมผล
สมเหตุสมผลเพราะว่าถ้ารถน้อยเกินไปแปลว่ามันต้องมีอะไรสักอย่างถึงจอด แต่อันนี้รถวิ่งใช้งานปกตินะคะแล้วก็โตโยต้าเนี่ยพี่ขวัญกล้าพูดเลยรับรองลูกค้านะคะใช้ไปยาวๆไม่เขาเรียกว่าเป็นรถที่ ช่วยเรา save ค่าใช้จ่ายในอนาคตก็คือซ่อมบำรุงถูก อะไรก็ถูก แล้วก็รับรองว่าพังยากไม่ว่าจะเป็นเกียร์เครื่องยนต์นะคะขอแค่คุณดูแลน้ำมันเครื่องแต่ก่อนอื่นก่อนใดพี่ขวัญก็ดูแลให้ลูกค้าอยู่แล้วนะ สวยงามนะคะ คันนี้ท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นิดนึงนะคะ ของเรานะคะพี่ขวัญแจ้งนิดนึงนะ เดี๋ยวนี้ Facebook มันปิดกั้นเยอะเนาะ
ใช่
ปิดกั้นเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณลูกค้าก็คอยติดตามใน YouTube ด้วยแล้วก็ติดตามในTikTok ด้วยแล้วกันนะคะส่วน Facebook ของกฤษดาเราก็เซฟลงเหลือ2รอบ เหลือ2รอบนะคะเดี๋ยว
คิวพี่ขวัญจะมี5 โมงเย็นบอกไปเลย
อะไรนะ
คิวพี่ขวัญจะมี5 โมงเย็นบอกไปเลย
มี5 โมงเย็นนะหรือไม่ก็เราอาจจะ ใช่ไหมเพราะลูกค้าบอกว่าพี่ขวัญครับคือ5
อาจจะมีขยับนิดๆหน่อยๆนะ
โมงเย็นผมขับรถ อยู่ดูย้อนหลังได้นะคะดูย้อนหลังได้นะคะวันนี้พี่ขวัญใช้คลิปสั้นๆแต่รถสวยๆนะคะวันนี้ฝากไว้ด้วยกับพี่ขวัญเจ้าแม่รถตู้ 0863159977 สวัสดีค่ะ